ไม่ว่าเราจะเหนื่อยจะท้อหรือว่าเราจะทุกข์แค่ไหนนี่นะ หาสักที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือที่ของเรา อาจจะไม่ต้องวุ่นวายปล่อยให้ใจได้พักบ้างนะกลับมาทบทวนดูการกระทำและคำพูดของเราที่ผ่านมา ว่ามันทำให้ชีวิตเราเนี่ยหรือชีวิตของคนรอบข้างเราเนี่ยมันดีขึ้นหรือเปล่า อะไรที่เราเคยล้มเคยพลาดไป ฝึกให้อภัยตัวเองนะ ว่าไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราต้องดีขึ้น เราต้องเก่งขึ้นเราต้องมีความสุขมากขึ้น สำคัญก็คือ ให้ใจเนี่ยกลับมาพักอยู่กับตัวเองบ้างนะ อย่าปล่อยให้ใจไหลไปตามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันอะไรมากระทบพร้อมจะกระเทือนตามไหลตามเข้าไป ไม่มีความสุขสักที ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ เราจะได้มีความสุขมากขึ้นและเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ